โทษนะ
ไปแล้ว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 
ตึกตึกตึก ตึกอ๋อเลยมาหน่อยนึง เลยมาหน่อยนึง
เอาเมื่อกี้เป็น4 เมตร 40
ค่ะ
ลอง บวกเพิ่มอีก
15 10 ไม่ใช่ค่ะ18
เป็น
17ค่ะบวกอีก17เมื่อกี้
4 เมตร 40
50ค่ะ
4 เมตร 57
ลูกสุดท้ายหรือเปล่า อ๋อเหลืออีกหนึ่งลูก
โอ้
จึ๊บโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
30 40 บวก 30 เป็น 70 4 เมตร 70
70 หยิบไข่เลยลูกเหลือไข่ฟองสุดท้าย
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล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 ยเฮ้ย
ตึ๊กตึ๊ก น้อยกว่าเมื่อกี้ค่ะ
น้อยกว่าเมื่อกี้
น้อยกว่าเมื่อกี้นะคะก็เมื่อกี้ยักษ์สุด นะคะ4 เมตร
สรุปเป็น
70 ค่ะ
4 เมตร 70 เซน
โอเคปรบมือ
กลุ่มต่อไป
อ่ะสีฟ้าเลยแล้วกันค่ะสีฟ้า
ยังไม่ได้คิด พร้อมแล้ว
พร้อมไหมคะ โอเค เริ่มค่ะ
ไป บุนบุนบุนเฮ้ยโอ้
วัดหน่อยวัดหน่อย อือฮึ ไปอีกไปอีกขยับไปอีกขยับไปอีก โอเค
เป็น3 เมตร 3 เมตร 30
3 เมตร 30นะคะ3 เมตร 30นะคะ ฟองต่อไปเลยค่ะ
วางรอไว้เลย
เชิญเลยค่ะ ตุ๊ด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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
โอ ย
หมดแล้วนะหมดโอกาสแล้วนะ
<laughs> ถูกต้อง ครั้งเดียวและสุดท้าย
ก็เป็น
เดี๋ยวนะ
ถึงยัง
โอเค
เป็น4 เมตร 4 เมตร 10
โอเคจบนะคะ4 เมตร 10ค่ะ ปรบมือ สบายสบาย
สีแดง
มีไข่กี่ฟองคะ 6 ฟองนะคะโอเค เริ่มเลยค่ะ
สีแดงน่าจะเป็นกิโลอ่ะ น่าจะ
น้ำหนักอะครับ น้ำหนักรวมกัน
เชิญค่ะ
ไป
แม่
อ้าว
อันนี้ต้องวัดไหม
ไม่ต้องวัดละค่ะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตหยิบให้นะคะ
ผม
เอา
มีพันไข่ไปด้วย
ใบต่อไป
ลูกต่อไปค่ะ
อาจิ๋วอาจิ๋วอย่าบังอาจิ๋ว
จิ๋วบังกล้อง
โทษ
ว้าว
ติดที่เดียวกันเลยนะคะลูกที่สอง ไม่ได้แล้วค่ะ เชิญค่ะ ลูกที่สาม คนต่อไปเลยค่ะ เหมือนกันหมดอ่ะเราดูเผื่อไข่เขาเล็กกว่า เห็นไหมครับไม่ผ่านหมดเลยค่ะ
เหมือนการติด วางกับดักตัวเอง แปวเฮ้ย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  วัน พลิกล็อกพลิกล็อก
มีไข่ที่เล็กกว่าอยู
พลิกล็อก่ พลิกล็อก
เดี๋ยวจิ๋วดึงไปก่อนดึงไปก่อนดึงไปก่อนดึงไปอีกดึงไปอีก หมุนกลับหมุนกลับอีกดึงไปอีกดึงไปอีก
12 เมตรกว่า
ปล่อยไปอีกนิดปล่อยไปอีกนิดนึง โอเค
โอ้4 เมตร 40
เอาดึงไปอีกนิดดึงไปอีกมันหย่อน
เอาดึงอีกนิดนึงอ๋อ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ปล่อยไปอีก โอเค
4 เมตร 40
4 เมตร 40นะคะ
ตอนนี้ใครนำอยู่ครับตอนนี้ใครนำอยู่
สี
จิ๋วจิ๋วเอาไป
VR1
คนต่อไปเลยค่ะ
โอ้
อุตาย
ว้าเดี๋ยวครับ
โต๊ะหักป่ะครับโต๊ะหักค่ะโต๊ะหัก
ต้องปล่อยที่รอยต่อครับมาเอาตรงนี้เลยไหมเอาตรงนี้เลยไหม มาปล่อยตรงนี้เลยไหม ได้ครับได้นะปล่อยตรงนี้ก็ได้นะ
สั้นกว่าเมื่อกี้ค่ะสั้นกว่า
สั้นกว่าเมื่อกี้แน่นอน
สั้นกว่าไม่ต้องมีอีกไหม
มีอีกไหม
หมดแล้ว หมดแล้วโอเค เรียบร้อยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
4 เมตร 40
4 เมตร 4ต่อไปสีอะไรครับ
4 เมตร 4นะคะ ต่อไป สีส้มเลยค่ะ
คิดบัว จบ
จบ พังพัง
พังพังพัง
ไม่ได้
เริ่มจากหัวค่ะ
เริ่มจากหัวดิครับ นั่นแหละครับ
เลยปล่อยกิ้งไปเลยค่ะ
ทุบให้แตกแล้ว
ติดนะฮะ
มีวัดไหมมีอย่างนี้วัดไหม
อ่ะแต่ยังไงมันก็ไม่ชนะอยู่แล้วเนี่ย นะครับติดนะครับมันติดอะไรรู้ไหม อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้หมดนะครับปล่อยมาลูกนี้อาจจะหลุดก็ได้
ลองลงเมื่อกี้ยังหลุดเลย
มีกี่ลูกครับไข่มีกี่ลูก6 ลูกครบไหม
มาเลยค่ะมาเลยมาเลย
ปล่อยเลยครับ
ปิ้ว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 
เห็นไหมหลุดเห็นไหมหลุดเห็นไหม
ปิ้วปิ้วเอ้ยเอ้ยยังได้อยู่โอ้โห
อย่างนี้ไว้ไหม
วัดให้หน่อย
ระวังข้างหลังนะครับพี่จิ๋ว ไปอีกไปอีก
โอเคยาก
โอเคโอเค
ทั้งหมด แป๊บนึงนะครับ6 5 10 3 เมตร 3 เมตร 50ครับ
โอเค
3 เมตร 50
ลุกต่อไปเลยค่ะ
โอ้โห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  ไหม
ปล่อยมาปล่อยมา
เริ่มขาดเริ่มขาด
เริ่มขาด
อุปสรรคเริ่มขาด
โอเค
ต่อเลย
4 เมตร 10
โอเค ลูกต่อไปเลยค่ะ
บึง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 
โอ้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 
บึง เออ
ลูกนี้ไกลกว่านะคะลูกนั้นสั้นกว่าค่ะ
สั้นกว่า
ปล่อยค่ะ
ปล่อยครับ โอ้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 
สั้นกว่าเหมือนกันนะคะ
หมดยังครับ
หมดแล้ว
เหลืออีกลูกนึง
ลูกสุดท้าย
เหลือลูกนึงโอ้โหลูกนี้อุบ
ลูกเล็กด้วย
ลูกเล็กด้วยลูกเล็ก
โอ้ย
เฮ้ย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 
ลูกเล็กลูกเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัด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 
ลูกเล็ก
เอาสองฟองนี้ไปก่อนค่ะ
นี่ด้วยครับนี่3 ฟอง
ระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ย ใครไป
น่ะ
โดนเมื่อกี้
โดน น้องจับ
อ๋อใครไปโดนน่ะ
เอ้ยเอาจับไม้จับไม้จับไม้ของใครอ่ะ
โอ้รอนานจัด ไม่แน่เว้ยเฮ้ย
ยังไม่โดนเลย
รอนานจัดกาวโหด เซ็งเลยอนาคตกูจะชนะซะหน่อย
นะครับอันนี้ได้
จับ
4 เมตร เมื่อกี้4 เมตร 40ใช่ไหม
ใช่
อันนี้สั้นกว่า
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ดูผิด
ไอ้จิ๋วเอ้ย
เพิ่มมา5 เซน
เฮ้ย
เมตร4 เมตร
45
45
4 เมตร 45
4 เมตร 15
โอเคทีมสีเทาครับมาเลย
เมื่อกี้ 4เมตร 10แล้วก็4 เมตร
ทีมสีครับมาเลยครับ แล้วมาโอ้ยติด โอเคเอาไม้ปล่อยไม้
อ่า
ปล่อยไม้ปล่อยไม้ตึ๊ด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 
โอ้
โอเค
ยโอ้
ถ้ามาอย่างนี้ก็คงไกลแล้วล่ะ
อ่า โอเค
ไกลสุดละ
80 เมตร
3 เมตร 20
ใจเย็น ใจเย็นนะครับ
จิ๋วทำไมวัดช้าจังวะเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น
มัน คุณก็ดึงให้มันพอดีกับไอ้นั่นสิ
5 เมตร 35
โอเค
ตอนนี้มานำเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ5 เมตร 35ลูกต่อไปครับดูว่าจะไกลกว่าเดิมไหม วันไม่น่าไกลกว่าเดิมไกลกว่าเดิ
ไกลกว่าเดิ
ม
ม
เหลือม่วงเหลือม่วง
อีกเยอะเลยโอ้โห
สิเดือน
จิ๋วไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็มุดไปใต้โต๊ะอ่ะ
กะอยู่
มันจะได้ไม่ต้องมานั่งแค่ยองๆไง
เป็น5 เมตร 45
โอเค
สีเหลืองบอกสะพานกูพังเสียเวลากูด้วย
545นะคะ
มันก็ช้าอยู่เนี่ยเสียเวลากูด้วย สะพานกูพัง ไม่ไปละอันเนี้ย
เมื่อกี้ไกลกว่านะคะ
สีเหลืองบอกสะพานกูพังกูอยากจะเก็บแล้วอยากจะเลิกแล้วอารมณ์เสีย
เก็บเหมือนกันค่ะ
เก็ บตรงนี้เก็บ
อีกลูกหนึ่ง
จบ
จบนะคะ
น้ำมันเป็นสีม่วงมาเลยครับ
สีม่วงเชิญค่ะ
สีม่วงกันเลยเฮ้ยไม่แน่ด้วย
เอาสีม่วงมา
ว้าว เฮ้ยไงเล่า
นะคะ ทีมงานดิฉันไม่ค่อยได้เรื่องเลยอ่ะช้า เร็ว
เร็วๆนี่แหมลีลาเยอะเหลือเกิน สีเหลือง
โอเค
เว้ย
ต้องปล่อยให้แรง ไม่ว่า
4 เมตร 20
4 เมตร 20ปล่อยไป
4 เมตร 20 อ่า
ต่อไปเลย
เก็บไก่ก่อนค่ะ
เก็บไข่ครับเก็บไข่
ขว้างเลยดิขว้างเลย
โอ้ย
เฮ้
<laughs>
ย
เออ
เอาเว้ย
อ๋อที่ไก่เพราะว่าเขาอยู่ฟาร์มไก่นี่เอง
เป็น4 เมตร 90
4 เมตร 9
เมตร 90 เฮ้ยใกล้แล้วใกล้
โอ้ยยัง
อ่า
5 เมตรแล้วทีแล้ว มา
นี่เลยนี่เลย
โอ้ โหจบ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 
เก็บ เอามา
ปึ้งเอ้ยเอ้ย
จบจบอย่างนี้จบ
อันนู้น เอาไหม <laughs> แล้วเอ้
เอาไว้
เล็งเล็งเล็ง
ย
เล็ง
เออ
จบจบ
ออก
ไข่ไม่กลม
มีสองมีสอง
มีซองมีซอง
มีสอง
จะเคลี้ยงจะเคลี้ยง
เออ
จะเคลี้ยง
ไปไกลไปไกลอยู่ไกลอยู่
อ่า
จบจบ
ย
จบ
เหลืออีกหนึ่งลูก
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ไอ้สีเหลืองบอกเลิกกัน
โอ้ โอ้
จบจบ
โอเค
จบ โอเค
อ่า เรียบร้อย
ใช่ให้ทุกคนสังเกตที่การทำ สะพานนะครับ เราเห็นอะไรบ้างครับ เราเห็นอะไรบ้างในการทำของแต่ละกลุ่ม เห็นอะไรบ้างครับ มีใครตอบว่าเห็นอะไรบ้าง เกิดข้ออะไรบ้างอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ เวลานะครับแล้วมีอะไรอีก ความมั่นคงแรงมั่นคงนะครับ
การวางแผน มีอะไรครับ
มีอะไรอีก การจัดการ ก็เหมือนการวางแผนนะเนาะ
วัสดุ ทำไมวัสดุทำไมครับ
วัสดุ ดูผมให้ตัวอย่างอย่างสีม่วงเนี่ย ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่าไหม คุ้มค่าครับยังกล้าตอบว่าคุ้มค่าครับ
แรงอะเราอะ
เฮ้ยแต่ผลก็ไม่ธรรมดานะ
ถึงผลไม่ธรรมดาก็จริงครับแต่ว่าเสียค่าวัตถุดิบ
เออ
เยอะเกินไป
อืม
สิ่งของของคุณลูกแค่ นิดเดียว คุณทำรางรองรับมันซะใหญ่โตแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตได้เต็มที่ ถูกไหมครับ อ่ะ อันนี้สีดำเป็นไงครับ เป็นไง รางพอได้ไหม แต่ขาดอะไรครับ
ความสูง
ถึงจะมองไอเดียของสีดำนี่ไอเดียเขาดีนะ
ไอเดียดีนะครับ
แต่ขาดการลองผิดลองถูกอ่ะ
ขาดอะไรก็รู้อยู่แล้วครับเนี่ย มันไม่มีความมั่นคง เห็นไหมครับไม่มีความมั่นคงเลย นะครับ สีที่
สีเหลืองข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
สีเหลืองนี่ข้ามทิ้งเพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาบรรยาย นะครับ สีเขียว การดีไซน์สวยไหมดีไหมมีการรองรับนะครับมีการรองรับมีการถ่ายน้ำหนักไล่ระดับ จากมากไปหาน้อยตามหลักการของสะพานนะครับแต่ถามว่าความมั่นคงพอได้ไหม ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างมีคุณค่าไหม ถามว่า ก็ได้ระดับหนึ่งแต่มันสามารถที่จะทำให้ เล็กและยาวได้กว่านี้อีกถูกไหมครับถ้าเราคิดและคำนวณออกมาให้ดีเนาะ แล้วได้ผลที่ไม่ได้ผลที่คาดดูอย่างสีเทา นะครับ สีเทาเขาก็ทำการรองรับและระดับเหมือนกันนะครับแล้วเขาแบ่ง วัสดุ นะครับแค่วัสดุแค่รางเขาก็ยาวกว่าแล้ว ถูกไหมครับ ถ้า ไม่ต้องเอาไปไกลแค่ไหนหรอกถ้าวิ่งมาโดยไม่ล้มเขาก็ชนะแล้วเพราะว่ารางเขายาวกว่าแน่นอนอยู่แล้ว นะครับมันขึ้นอยู่กับกระบวนการการวางแผนทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับการจัดการนะครับเจ้านายไม่ชอบอยู่แล้วนะครับถ้า ลงทุนไป ขนาดนี้ นะครับแล้วได้ผลลัพธ์ออกมาแค่4 เมตรกว่าๆนะครับแต่เสียค่าวัตถุดิบไป มหาศาลนะครับอ่ะ
นะฮะก็นี่แหละส่วนของตรงนี้ทุกกลุ่มก็พยายามไปเนี่ยตามช่วงเวลาที่มันกำหนดระยะเวลาเรามีแค่นี้วัตถุดิบเรามีเท่ากันก็จริงแต่ว่าศักยภาพและประสบการณ์ของแต่ละกลุ่มอาจจะแตกต่างกันเป็นเรื่องปกติที่มันออกมามีความแตกต่างและคนที่จะได้เปรียบเท่านั้นถึงจะ ชนะได้ในรอบนี้ก็กลุ่มที่ชนะก็ชัดเจนเป็นกลุ่มสีเทา555กลุ่มให้55อีกครั้งนึงค่ะ
ครับ
เยี่ยมมาก
55 ได้5 คะแนน
นะครับ
นะครับ
โอเค ใช่ค่ะเราขออนุญาตปรบมือกับทุกคนด้วยค่ะ
ตบมือให้ทุกคนด้วย
เยี่ยมมากที่ช่วยกัน
ต่อไป
ก่อนจะจบตรงนี้สิ่งสำคัญคุณต้องเคลียร์สมบัติของคุณให้เรียบร้อยด้วย
เดี๋ยวขอเปิดเลย
เคลียร์สมบัติให้เรียบร้อยด้วยนะ
ไม่เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนแล้วเดี๋ยว
เอาเลยนะ
นะคะเคลียร์ของเรียบร้อยก่อนค่ะเชิญทุกกลุ่มเก็บสมบัติของตัวเองเลยค่ะ